สวัสดีครับก๊อบแก๊บครับ วันนี้อยู่ที่สมุทรสงคราม มาวัดจุฬามณีอีกแล้วครับ แต่ว่าวันนี้มารถติดมากดูนู่นเลย อันนี้คือทางเข้าวัดนะครับ แต่ว่ารถค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะติดมากๆเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพบกับพิธีกรหญิงคนใหม่ค่ะ วันนี้รับบทเป็นพาทัวร์ วัดอีกรอบหนึ่งวันนี้คนเยอะมากนะคะวันนี้วันอาทิตย์ ไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราพามาถึงจุดข้างในกันแล้วนะคะจุดธูปเทียนโหตอนนี้คนเยอะมากจริงๆเลย วันอาทิตย์วันหยุดคนก็เริ่มเข้าวัดมาเยอะ ดูแล้วรอบข้าง เดี๋ยวเราต่อคิวก่อนนะคะ ต่อไปเรา ต่อไปเราจะมาล้วงไหกันดูนะคะ เราจะมาเสี่ยงโชคกัน มาดูกันสิจะได้เลขอะไร ไป วันนี้เราทำบุญกันเสร็จแล้ว เพราะว่าวันนี้คนค่อนข้างเยอะ เราไม่กล้าอยู่นาน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวอัมพวากัน ไป เดี๋ยวพาไปดูกันเลย
ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวเราขอตัวกลับก่อน เดี๋ยวเราไปต่อที่ตลาดอัมพวานะครับ ตอนนี้เขารอจอดรถอยู่ครับ ไป ต้องรีบไปแล้วล่ะ <laughs> ติดต่อที่ตลาดน้ำ ตลาดน้ำอะไรนะ ดำเนินสะดวกเหรอ อัมพวา
อัมพวา
อ๋อ
เดียวกัน
อ๋อเหรอ อันนี้ไม่รู้ ไม่เคย ไม่เคยไป แต่ในวัดคนเยอะมากนะครับ ในวัดคนเยอะมากก็เลยเราเดินแป๊บเดียวครับ ประมาณสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับ ดูจากรถจอดก็รู้ว่าคนเยอะจริงๆ นี่ขนาดกลางวันนะครับ ปกติเราก็จะมาค่ำๆหรือไม่ก็กลางคืนนะครับ ตามที่เราเคยลงคลิปไปเราก็มากลางคืน อันนี้มากลางวันตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้สิบเอ็ดโมงใกล้เที่ยงครับ แดดนี่น่าดู อืม อันนี้เราก็ ออกจากวัดก็ประมาณหนึ่งกิโลมั้งเนาะแล้วก็ เลี้ยวขวานะครับ ก็จะ เป็นทางเข้าตลาดน้ำ ตาม จี พี เอส ก็จะบอกเราว่าเหลืออีกสามนาที เหลืออีกแปดร้อยเมตรนะครับ
อันนี้เราจะมาถึงตลาดอัมพวากันแล้วนะคะนี่ป้ายข้างบนเดี๋ยวเราจะพากันดูว่าเขามีอะไรขายมีอะไรเด็ดๆกันบ้างไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นมุมน้ำนะคะ น้ำที่ว่าเรือเราจะนั่งเรือไปชมวัดต่างๆได้ประมาณเก้าวัด นักท่องเที่ยวก็สามารถไปได้นะ
ครับก็ เราไปเดินตลาดมาแล้วนะครับ คนก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ออกออกแนวร้อนนิดนึง ถ้าใครมากลางวันก็พกร่มมาด้วยก็ดีเนาะ เพราะว่า อากาศร้อนมาก <laughs> ร้อนมากแต่ก็ไม่ถึงกับร้อนที่สุด แต่วันนี้ก็แก๊ปนะครับ แอนด์เดอะแก๊งก็คงอยู่ล่ำลากันไปแล้วเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย